I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice.
สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขายดีเกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ Ignis กันนะครับสำหรับ Ignis ใน patch นี้ก็ยังคงเป็น mage ที่เก่งเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ Ignis เนี่ยเป็น mage ที่สู้กับเตลเซียนได้ดีมากๆตัวหนึ่งด้วยนะครับผมไม่ได้เป็นตัวที่แพ้เตลเซียนขนาดนั้นนะครับเอามายืนสู้กันได้เลยเตลเซียนเนี่ยจะไม่ค่อยชอบ Ignis ด้วยนะครับในเลนนะ แต่ว่าใน teamfight เนี่ยผมมองว่ามันก็สูสีกันนะครับผม ตอนที่เราจ่าย skill หนึ่งเนี่ยเราพยายามแบบ ไปดักจ่ายตั้งแต่ตอนที่ creep ออกนะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะได้ตอดเลือด mage ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับจึ๊บskill ไม่โดนทุกคน ถ้าเกิด skill ไม่โดนเนี่ยก็ถอยออกมาเลยครับ เพราะว่าเราจะ combo แบบ รีด damage ออกมาได้ไม่มีประสิทธิภาพมากพอครับ เราอาจจะแบบ trade กับเขาเนี่ยเราอาจจะเสียเลือดมากกว่านะครับผม การ trade สำคัญนะ เพราะว่าถ้าเกิดเรา trade ดีเราจะกดเลนได้ครับ ไม่ skill สักทีอะทำไมมายืนล่อผมก็นึกว่าเขาจะ skill นะหรือว่า เขาเห็นไม่น่าจะเห็นนะครับผม เล่นอะไรก็เรื่องของทีมกูเอ๊ะ อ๋อ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> จู่ๆอิลูเมียเขาก็พิมพ์อะไรเนี่ย แล้วอิลูเมีย offlane ด้วยนะโดนผมอย่างงี้ผมมาแล้ว วาง skill 2ดักหน้าครับ สิ่งที่เขาจะทำคือ flick เข้าไปเก็บเลือดครับผมตรงนี้รอ skill ครับเรียบร้อยอิลูเมีย offlane ใน rank 40 กว่าดาวนะทุกคนมีอิลูเมีย offlane เข้ามาด้วยนะครับตรงนี้เจ๋วอยู่ มายังไงก็ไม่รู้นะ มันไม่น่าจะเป็นตัวที่เล่น <laughs> offlane ได้นะผมว่า ตีธรรมดาครับตีธรรมดาครับแล้วเพื่อนเราลอยไม่หยุด ลอยไม่หยุดครับตรงนี้ผมสาด skill สู้มาดิครับ เขาสองคนเลยดิ ถ้าเกิดคนเดียวผมน่าจะไหวอยู่ ดูสองไปไม่ได้ creep ด้วยครับตรงนี้ เดินสายไปสายมาขอโอ๊ยคิกซี่ มายังไงเนี่ยไอ้น้องคนนี้ เพื่อนเราตี dark นะครับผม เดี๋ยวเราต้องรีบเคลียร์กลางก่อนอันดับแรก โอเค ผม warp เลยนะเพราะว่าเลือดผมเนี่ยไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ แต่ข้างล่าง เหมือนเพื่อนเราจะเสียด้วยนะ ไม่แล้วก็ไม่ได้บูมาด้วยนะครับผมแต่ว่าได้นาคอสมาใช่ปะ ใช่นะ ตัวเราเนี่ยก็ combo กับ ซานดิสที่ดีนะ slow ให้ แล้วก็ซานดิสสับเนี่ยแล้วก็ combo ด้วยกันเล่นด้วยกันได้ครับ ผมมองว่าซานดิสใน patch นี้เนี่ยมันเล่นกับ mage ได้หลายตัวนะ ตอนเลือดครับตีตี ได้เจ็บนะตรงนี้เราได้เดินก่อนเราก็พยายามหาดักเล่นครับ พยายามแบบสร้างความได้เปรียบอะทุกคนอ่ะดักฆ่าได้ไหมไม่รู้ลองดูก่อนโอ้โห damage พอครับผม แล้วก็ป่วนต่อเลยครับตรงนี้ โอเคเขาทิ้ง ผมว่าไม่ดีเท่าไหร่นะตรงนี้ถอยครับ เราอาจจะต้องเสียโลมครับ ใช่ไหมเสียไหมโอ้เสียครับ เสียซาจวดด้วยครับตรงนี้ จ่าย skill โซนพื้นที่แล้วตี ธรรมดาไปครับถ้าเกิดคิกซี่ไม่เดินมานี่ผมน่าจะใส่ละ แล้วเยน่านี่ ถ้าอิลูเมียคาป้อมไปนะต้องใส่แค้นจัด ไม่ได้ทุกคน จะเล่นกับป่าก็ได้นะครับ ลองดักคนดูครับผมเผื่อจะได้ เผื่อจะเจอนะ <laughs> เหมือนจะเหงาแฮะไม่มีใครเดินล่างเลย ถ้าเกิดคีปมันชนเลนแล้วมันไม่มีคนมาก็ออกเลยครับ มาแล้ว กำลังจะเปลี่ยนใจ แต่ว่ามีผู้โชคดีเดินมาครับผมก็จัด ของขวัญชำร่วยชุดใหญ่ไปครับ กู้เข้าไปโอ๊ยโดนคีป เล่นบนได้อยู่นะแต่ว่าคีปกลางกระชนแล้วอ่ะ ถ้างี้เดี๋ยวผม ตีบูเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าป่าเราเนี่ยไปเอาบูป่าฝั่งตรงข้ามมาแล้วเนาะ อีกนิดมีบูนี่ผมบอกเลยว่าบันเทิงครับผม เคลียร์กลางครับ คิกซี่อันติแล้วนะ แต่เล่นไม่ได้ครับ ผมบีบเล่นบนเลยนะโอเคไม่ต้องถึงมือผมด้วยดิ โจ๊กเกอร์ solo queue ไปแล้ว รอซ้อนครับเผื่อมันจะมีคนมากันนะ เฮ้ยลูเมีย มันพิมพ์ปึกว่ะ เป็นคนอีสานใช่ไหมถ้าอย่างเงี้ย ปึกเนี่ยมันหมายความว่าแบบ โง่นั่นแหละครับปึกอะ <laughs> โดนบล็อกการสื่อสาร <laughs> พูดจาไม่เข้าหูก็โดนบล็อกการสื่อสารไปนะอิลูเมีย เขาแบบเขาดูเป็นคน toxic นะแล้วก็เล่นโยนด้วยนะทุกคน ผมว่า หยิบอิลูเมียไป offlane น่ะทุกคนว่าใช่ไหมอ่ะ ผมว่าถ้าเกิดใครที่ได้คนแบบนี้เข้าทีมไปนี่น่าจะ น่าปวดหัวอยู่นะ เข้ามาอีกดิอุ้ย แซบด้วยประเด็นน่ะ ลุงทำไมคุณลุงแซบจังอะครับ อุ้ยตับสวยอยู่นะ ไม่ได้อุ้ยสวย เอ๊ะแลกลมครับ โอ้โหหายไปเลย โดนจรวดของโจ๊กเกอร์ ยิงเข้ากกหู เรียบร้อยครับ คุณ ลุงอิลูเมียโดน นี่นะ skill เข้าไป รับป้อมให้เพื่อนก่อนครับตรงนี้ ตัวเรามันพอจะรับป้อมให้เพื่อนได้นะเพราะว่าเลือดเราเนี่ยเลือดไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วก็ รถมันจะพังแล้วด้วยครับ ทำคลิปเลนกลางก่อนนะเพราะว่าไม่มีคนทำเนาะ ตรงนี้เราน่าจะต้องเก็บ object นะผมว่า ดูทีมครับว่าทีมต้องการทำอะไรแล้วก็พยายามเดินโซนไป รับ creep แล้วก็โซนให้เพื่อนเช็คพุ่มให้เพื่อนครับหาข้อมูลให้เพื่อน อย่างเงี้ยคือล่าง4และบนฟรีล่าง5ครับบนฟรีเลย ป้อมบนมีโอกาสแตกนะครับ แต่ว่าเหมือนจะมี creep มาชนแล้วอาจจะไม่แตกก็ได้อ่ะฮันแน่ ไอ้หนูยืนทำอะไรอ่ะลูก อุ้ย แล้วพี่เข้ากันมาลืมเลยดิ เอาได้ไหมกูนี้ ขอเลยแล้วกันนะ สวยครับ ทำเล่นล่างได้นะ skill ใส่ creep แบบเนี้ย แล้วก็ยัด skill 2ตีธรรมดาไป เก็บครับนาคอสเก็บครับ เกือบตายครับแล้วตายเลยครับผมสจวตยิงปิด damage กันป้อมนะก็ต้องแลกด้วยชีวิตนะ นาคอสคุง โอ้โห กีล่าไล่ไปนะผมคงไม่ไปนะครับเดี๋ยวผม ดัน creep กดดันหน้าบ้านอยู่แค่แหละ อิลูเมียอยู่เลนล่างคนเดียวนะ ก็บีบเล่นได้นะเนี่ย skill ใส่ creep อ่ะก็เด้งโดนอิลูเมียแล้วผม combo เลย เจ็บ เติมเลือดครับอิลูเมียช็อตนี้ แล้วป้อมจะพังแล้ว เจน่าไปจัดการป้อมมาให้เป็นที่เรียบร้อยครับผม อยากจะฟาร์ม creep ตัวเล็กเหรอนะคอสมันยากหน่อยนะ เพราะว่าฉันน่ะคุมอยู่ อ่ะออกมารับ damage เรียกออกมารับพร นี่ แต่การ creep มันก็ต้องลำบากกันนิดนึง จะมาให้กันกันง่ายๆได้ยังไงช่วงนี้ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆแล้วพวกนายอ่ะ เอลูเมียเดินมาครับบุ้มบุ้ม combo กลับไปเติมเลือดครับผม <laughs> ไม่กลับด้วย เจ๊เขายังอยู่พยายามเคลียร์ให้ได้เอาแล้วมีคนใจดี ตีบูไว้ให้อย่างนี้ ได้เลยครับ ทีมเราเนี่ย ก็จะเป็นทีมเวิร์ก ตอนนี้เราเหลือโจทย์ที่ว่าเราต้องพังป้อมเขาให้ได้เนี่ยตอนนี้คือเราดัน creep มาหน้าบ้านเขาเนี่ยเรายัง ไม่ได้ป้อมเลยแต่รอบนี้มันเป็น vanguard อ่ะมันมีโอกาสได้นะแล้ว creep เข้าแล้ว1 combo ไปครับผมเทลแอนนาเจ็บมาก creep กลางกำลังจะเข้าครับ เขากำลังวิ่งเติมเลือดกันอยู่ด้วย ตรงนี้ยังไงตีกลางหรือเปล่า ผมเดินค้ำครับ skill 1 combo ครับผม ป้อมได้ไหมป้อมเอาป้อมก่อนเพื่อนโอเคได้ป้อมครับได้คนมา3 พิกซี่ฟิกเกอร์ โดนไป creep ล่างเข้าเลยครับ creep บนก็เข้า อ่ะผมแยกมาเล่นล่างแล้วกันนะครับ น่าจะได้ป้อมนะอย่างนี้ เอลมาครับวาง skill เลย พลิกออกมาก่อน เรียกว่ารับ damage ให้เพื่อนก่อนเลยนะครับผม ผัดกันแทงป้อมนะตรงนี้เราได้มาเป็น3ทางครับ ตาคิว2ล้านติ หลบก่อนครับเพราะว่าอิลูเมียเดินมาคิกซี่ไม่ตายหรอ ว่าแล้วเหมือนจะตายครับติดอาโกนี่ผม เจน่ามีพิมพ์ตอบกลับไปครับว่าอุสั้นๆนะครับผม ยั่วอารมณ์กันนิดนึง กูเอาตัวดีมาไม่ถึงป่านนี้หรอกอ๋อแล้วมันไม่เอามาแค่ตอนแรกอ่ะ โอ้ จาน แค่คำพูดใครก็พูดได้ปะ ทำให้ได้มันยากกว่านะใช่ไหมอิลูเมียเอาไป1 combo ตายครับผมเรียบร้อยฮะ ทีนี้คือมีเวลาพิมพ์แล้วนะ30 วิเนี่ย อันนี้คือช่วงปล่อยของนะครับผมเตรียมรับแรงกระแทกได้เลย มาแน่ มาไหม ยังนะครับผมมาแล้วครับผม กูไม่มี skill บวกเฉยๆอ๋อแล้ว เฮ้ยอะไร กาซี่ไล่ skill 1 2 3นี่ไม่ใช่ skill บวกใช่ไหม อ๋อ เรียบร้อยครับอดูอิน น่าจบเกมนะ แล้วทำไมไม่เอาตัวดีมา <laughs> นั่นแหละดิ มาครบไปนะคนนี้ เล่นโยน toxic เล่นโยน toxic อันนี้คือมาครบ step นี้ <sighs> เหนื่อยจริงถ้ามีคนแบบนี้อยู่ในทีมดีนะไม่ได้อยู่ทีมผมเนี่ยถือว่าผมยังโชคดีนะ ถ้าเกิดผมซวยๆหน่อยนี่อิลูเมียอาจจะมาอยู่ทีมผมได้นะคือมีโอกาสเลยนะครับในห้องนี้นะครับผม เรายังรอดมาได้ครับถือว่า ยังทำบุญมาดีนะครับผม <sighs> ดิ RV เดี๋ยวนี้เอาจริงนะครับถ้าเกิดเขาไม่อยากทำตัวให้มันเป็นภาระทีมเขาก็แค่เลือกตัวดีๆมาก็จบจะได้ไม่ต้องมาโดนแบบ จะได้ไม่ต้องมาแบบมาโดนบูลลี่ในเลนอะไรเงี้ยโดนกดเลนเพราะว่าหยิบอิลูเมียมายืนมันก็ไม่ใช่ offlane ธรรมชาติ ก็หยิบตัวดีๆมาก็จบครับคือถ้าอยากเล่นอิลูเมียก็เดี๋ยวก็หาตาที่มันเล่น mage ได้ก็ค่อยเล่นก็ได้นะครับ โอ้แล้วเกมนี้ผมทำ damage ไปถึง 40% เลยนะครับเรียกได้ว่านวดยับนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ กับอิกนิสใน patch นี้ครับแล้วก็โอ้โหอิลูเมียตายไป8นะครับผมผู้เล่นคุณภาพนะครับสำหรับคนคนนี้ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะแล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
Gotta let it go. Living on my own, making me strong.